จิมโรนกล่าวว่า ถ้าคุณไม่วางแผนให้กับชีวิตตัวเอง คุณต้องไปทำตามแผนชีวิตของคนอื่น พลังแห่งจิตใต้สำนึกจะทำงานร่วมกันระหว่างความปรารถนากับอารมณ์แห่งความเชื่อเสมอ ใต้สำนึกคือความเชื่อมโยงระหว่างจิตกับปัญญาของมนุษย์ เป็นตัวกลางที่สามารถดึงพลังความเป็นอัจฉริยะในตัวเราออกมาได้ตามต้องการ การคิดถึงสิ่งที่ต้องการบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายที่คุณต้องการมากขึ้น มนุษย์ไม่สามารถสร้างสิ่งที่เขาไม่ได้คิดออกมาได้ การใช้แรงกระตุ้นด้วยการจินตนาการบวกกับแผนงานที่ดี จะนำพาไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการได้ คุณต้องพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ดีที่สุด อารมณ์เชิงบวกจะทำให้จิตใต้สำนึกดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้โดยง่าย ถ้าคุณคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการด้วยความปรารถนา ความเชื่อ ความศรัทธา ความหวัง ความกระตือรือร้น ความต้องการให้ จิตใต้สำนึกจะดึงดูดสิ่งนั้นมาให้คุณได้เร็วขึ้น จงจำไว้ว่าอารมณ์เชิงลบจะทำให้จิตใต้สำนึกไม่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ เช่น อารมณ์ของความกลัว ความอิจฉา ความโกรธ ความแค้น ความโลภ หรือความเชื่อที่งมงาย นั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ ฝึกสร้างนิสัยและอารมณ์เชิงบวกทุกวัน ทำจนกระทั่งนิสัยและอารมณ์เชิงลบจะค่อยๆหายไปในที่สุด และเมื่อทำบ่อยๆ มันจะทำให้คุณสามารถควบคุมจิตใต้สำนึกของคุณได้